ไม่ใช่มีคน ในไทยในไทยเออขอบคุณครับ เย็นไว้เพื่อน
โอเคโอเคโอเค
เอ้ยเอ้ยบีบีบีไม่รู้บี
บอมดรอปบอมดรอปสวยเพื่อน เข้ามาในไซต์ตัวนึง
ข้างในข้างใน
ไม่โดนไม่โดน
เฮ้ยมันยิงกูได้ไง
มันไม่มา
ขโมยทีท้าย
เก้าสิบเก้าสิบ ตัวอะไร
ข้างหลังข้างหลังโอ้ไม่ตายร้อยสิบเจ็ด
เดี๋ยวนี้ก่อนหนึ่งสองสาม
โอ้โหเฮียกูใช้ของนี่
เฮ้ยคุณหนักข้างหลัง ขวา เฮ้ย
<laughs> จะตาย
เต็มเลยคุณ
เฮ้ยตัวนี้
แรก โอ้ย มีโอกาสได้เล่นอีกครั้งว่ะ
และ กูโคมเหมือนกันนะ
มีตัว
โอ้ยแฟด ก็รีบแฟดดูให้นะ นี่ครับ
เฮ้ย
โอ้ยแฟด ใกล้ใกล้มี ตัวปอด ซ้ายซ้ายซ้าย
กูโดนสแปมตายทำไงเนี่ย นี่ไงล่ะโดนไปดิ
โอ้ยแฟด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  โอ้ย เขารอหลายก็บอกจะว่า
เฮ้ยอะไรวะน่ะ เฮ้ยเฮ้ยโลโลไอ้ชิบหายแล้วกู อ้า
โดดมาเลย
โดนปิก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 โอเคโดนปิกโอเคโดนปิกโดนปิกโดนปิกโอเคโดนปิกโดนปิก
ดอนพีดอนพีพูดเหมือนลิ
โอเคโอเค
อะไรเงี้ยอะไรนะ